ตอนน้ำมันท่วมแรกๆต้นมะพร้าวแนววิ่งแบ็คไงแค่น้ำเข้าตรงนี้ไงพอน้ำเข้าเมืองตรงนี้จุดแรกผมก็ไหล ยาวไปหมดเลย
ไม่ไม่ผมเข้าใจไงตอนนั้นอะโอเคมันได้ไงแต่ตอนเนี้ยถ้าเราจะ ครับ to recover the responsibility to recover the area by many
他那边也是嘛，他那边那四个人呢，这么多这边肯定也是冲下来的嘛，不是挖出来的，应该是上面冲下来的，冲下来的。
เข้าใจแล้วก็ไปไกล
Different uh, color with what? Different.
เกินสิบห้านาที
นะ แต่ในในความเห็นผมนะ ในฤดูแล้งเนี่ยจริงๆไอ้พวกนี้มันต้องเอาออก ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวฤดูฝนเนี่ยถ้าน้ำยกตัวน้ำไหลเยอะแล้วน้ำแรง ไอ้พวกนี้มันโดนกัดกัดปุ๊บเนี่ยไอ้พวกนี้มันก็ทลายยิ่งเข้าไปได้ง่ายเลย As soon as possible, so separate the area.
Mostly important
ต้องเดี๋ยวละเอียด
So for the local government can uh,
This is original.
อันนั้นคือเป็นลำน้ำเก่าเลยไหมฮะ
ไม่ใช่
ตัวนี้ฮะอันนี้เป็นเป็นลำเหมืองแดงฮะ
ลำเหมือง
ลำเหมืองในพื้นที่
นะฮะสมัย
ไม่ไม่ใช่ครับผมผมถามนิดนึงว่ามันไม่ใช่เป็นลำแม่สายเดิมถูกไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ตัวนี้คือลำแม่สาย
No.
ตอนนี้อยู่ไหนกัน
อยู่ตรงนั้นมันก็อันตรายนะวันดีคืนดีสมัยก็ดับ เป็นหนึ่งเดือนเลย